ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้วเมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างครับ สดชื่นกันหรือเปล่าครับสำหรับคอลเลคชันที่ผมวางไว้ให้นะครับ ก็สดชื่นกันมา 8 วันติดๆแล้วนะครับนะพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวนะครับ ก็คอมเมนต์เข้าบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าในครอบครัวของเราเนี่ยสดชื่นจริงไหมผมให้จริงไหมนะครับ ก็คอมเมนต์เข้าบอกหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับก็สดชื่นจุกๆกันไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัวเน้นครับ มาเต็มมาครบ ไหนจะคอลเลคชัน3-2 ทางเลือกที่ผมวางไว้ให้นะครับ ก็ฟินจัดกันเข้าไปอีก ใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ สดชื่นอลังการจุกๆกันไปเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะครับ และอยากได้คอลเลคชันดีๆแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ใต้รูปโปรไฟล์นะครับ จะเจอประตูทางเข้าครอบครัวอยู่นะครับ ก็ลองอ่านดูสักนิดครับ แล้วจะเจอประตูทางเข้าครอบครัวตามมาเจอกันได้ครับ รับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับและสำหรับทัศนะหน้าช่องเมื่อวานนี้ 3 คู่นะครับที่ให้ไปแยกเน้นกันนะครับก็จะมีทางด้านของมึนเชนกันบัตโตริโนและก็เชลซีในครึ่งแรก เมื่อวานนี้นะครับก็เข้าไป 2 และพลาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับทัศนะเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่ให้ไปแยกเน้นกันนะครับลบล้างกันแล้วนะครับก็ยังได้หวานเน้นๆมาอยู่ 1 คู่นะครับใครที่ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทัศนะหน้าช่อง และสำหรับวันนี้ครับก็จะหยิบยกมาให้ 3 คู่เช่นเคยครับก็เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของ RB Leipzig นะครับพบกับทางด้านของ Werder Bremen สำหรับคู่นี้ครับผมมองว่ามีโอกาสไปได้ทั้ง 2 ทางเลือกเลยนะครับทางเลือกแรกคือมองทางด้านของ RB Leipzig ส่วนทางเลือกที่2นะครับคือมองในเรื่องของสูง แต่ถ้าต้องให้เลือกจริงเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้มองไปที่ RB Leipzig จะดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้พวกเขาเองก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับและฟอร์มของพวกเขานั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่คาดหวังได้เหมือนกันนะครับและกระแสวันนี้เองนะครับถึงแม้ว่ากำแพงทางด้านของ RB Leipzig เนี่ยจะมีการปรับไหลลงมาก็จริงนะครับแต่ว่ากระแสภายในยังน่าสนใจและน่าจับต้องอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ทางด้านของ Werder Bremen เองนะครับก็ในเรื่องของสภาพความพร้อมเองวันนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของ RB Leipzig เนี่ยที่มีสภาพความพร้อมที่ดีกว่า ผมจึงมองว่าวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับสภาพความพร้อมดีกว่า แล้วก็ในเรื่องของกระแสก็น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าวันนี้ RB Leipzig นะครับก็น่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของ Werder Bremen ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็ม RB Leipzig ไม่ผิดหวังครับจัดไป มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับคริสตัลพาเลซนะครับพบกับทางด้านของสต็อกพอร์ตสำหรับคู่นี้ครับก็มองไปที่คริสตัลพาเลซได้เลยครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้คริสตัลพาเลซนะครับเปิดกำแพงมาน่าสนใจมากนะครับบวกกับในเรื่องของกระแสนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับคริสตัลพาเลซก็มีกระแสที่ค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับบวกกับวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย ถึงแม้ว่าผลงานในลีกนะครับพวกเขาอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าในรายการ FA ครับนี้แล้วเจอกับทีมอย่างสต็อกพอร์ตเนี่ยผมมองว่ายังไงก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ และมีแนวโน้มที่จะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้การันตีไป คริสตัลพาเลซไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับจัดไปจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับมาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับพบกับทางด้านของสวอนซีซิตี้สำหรับคู่นี้ครับผมขอแนะนำให้มองไปที่สวอนซีซิตี้กันได้เลยครับถึงแม้ว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกก็จริงนะครับและก็ในเรื่องของความได้เปรียบวันนี้เองพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ทว่าครับในเรื่องของกำแพงแล้วก็กระแสวันนี้นะครับพวกเขาไม่น่าสนใจเอาซะเลยครับเป็นทางด้านของสวอนซีซิตี้นะครับที่มีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจและน่าจับต้องมากกว่าบวกกับในเรื่องของฟอร์มเองนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็มีฟอร์มที่ไม่ดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของสวอนซีซิตี้นะครับจะอยู่ในดิวิชั่นที่ต่างกันก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์ม ทางด้านของสวอนซีซิตี้เนี่ยในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าพวกเขาก็มีฟอร์มที่คาดหวังได้เหมือนกันถ้าเทียบกันแล้วนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้สวอนซีซิตี้มีแนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้ที่จะสดชื่นมากกว่าผมมองว่าวันนี้สวอนซีซิตี้มีโอกาสบุกมาเสมอหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดไปที่สวอนซีซิตี้รับรองว่าฟินจัดอย่างแน่นอนครับจัดไปและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันครับส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นะครับคอลเลคชันนอกเหนือจากนี้นะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้นะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอประตูทางเข้าครอบครัวอยู่รับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัว V แล้วก็คอลเลคชัน 3-2 ทางเลือกนะครับก็สดชื่นฟินๆเลยครับสำหรับคอลเลคชันที่ผมวางไว้ให้นะครับก็สดชื่นกันมา8วันติดๆแล้วใครที่อยู่ในครอบครัวก็ยินดีด้วยละกันส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะครับก็อย่าลืมครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ